นี่คือที่มาของชื่อขนม Banana Upside Down Cake นะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยคัสตาร์ดที่อยู่ข้างหน้า เพราะเหตุใดถึงได้ชื่อว่า Banana Upside Down Cake เพราะว่าด้วยเหตุตรงกล้วยนี่จะอยู่ตรงใต้ฐานของพิมพ์นะคะ เดี๋ยวน้อยหน่าจะทำให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะพอเค้กแล้วเราก็จะกลับอย่างเงี้ยพรึบเนี่ยนะคะ แอนแอนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ Banana Upside Down ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ไม่หวานมากนะคะ ขอบอก <laughs> ไม่หวานมากเลย อร่อยค่ะ ไม่ทำให้อ้วนแน่นอน แต่ว่าท่านใดที่จะยอมอ้วนแล้วค่อยไปออกกำลังกายทีหลัง ทานเลยค่ะ ไม่ผิด ไม่เป็นไร เราจะทานอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีวินัยในการออกกำลังกาย เราก็สามารถทำได้ไม่จำเป็นที่จะต้องอดนะคะ โอเคค่ะ นี่คือ Banana Upside Down ที่น้อยหน่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะตัดแบ่งเป็นชิ้นๆ ใส่กล่องนะคะ เพื่อไปส่งให้ท่านที่เมตตาอนุเคราะห์สั่งเค้กของน้อยหน่าไปทานนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สนใจสั่งได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โชคดี อยู่ดีมีแฮงรวยๆนะจ๊ะทุกคน ทานขนมของน้อยหน่ายิ่งจะรวยนะคะ <laughs> สั่งเลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิป สวัสดีค่ะ